ฟังตัดเสียง Walker นะครับ นี่ ตัดเสียง Walker นะครับก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวหูฟัง ก็จะเป็นหูฟัง เรามาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังตัดเสียงนะครับ หูฟังตัดเสียง ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะครอบหูฟังว่าเป็นยังไง ครอบหูฟังให้ดูว่ามันตัด ใช้งานกันยังไงนะครับ ก็หูฟังก็เป็นลักษณะกล่องเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หูฟังตัดเสียงรุ่นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังตัดเสียง Walker นะครับ Walker นะครับ หูฟังตัดเสียง Walker ใช้สำหรับใส่ยิงปืนนะครับ ลักษณะของตัวของแถมก็จะมีสายแจ็คเสียบหูฟังนะครับ ตัวนี้สามารถใส่มือถือได้นะครับ หูฟังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ Walker นะครับ Walker เป็นหูฟังตัดเสียงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตอนใส่มานะครับ สีเขียว ผมใช้สีเขียวนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่นะครับ เปิด ปุ๊บ เนี่ย นี่นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ ใส่แบตเตอรี่ตรงไหนนะครับ ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับ คุณเห็นไหม นี่ จุดนี้นะครับ จุดนี้ผมจะถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออก ปุ๊บ เนี่ย มันจะแกะอย่างนี้นะครับ เนี่ย แบตเตอรี่จะใส่อย่างนี้นะครับ เป็นขนาด 3A นะครับ 3A 3A นะครับ เนี่ย 3A ตรงนี้จะเป็น เรียกว่าตัวรับไมโครโฟนรับเสียงนะครับ ไมโครโฟนรับเสียง จุดนี้ก็จะเป็นที่เสียบแจ็คนะครับ ที่เสียบแจ็ค ที่เสียบแจ็คตรงนี้นะครับ หรือว่าใส่อย่างนี้ ก็ได้ ส่วนมากจะใส่อย่างนี้นะครับ เสียบแจ็คเข้าไป หูฟังก็ สามารถใส่ อย่างนี้นะครับ ใส่ นี่ ตรงหูฟัง ตัวเปิดหูฟังก็หมุนตรงนี้นะครับ หมุนจุดนี้ คุณเห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่นะครับ หมุน เนี่ย พอหมุนมันก็จะเปิดนะครับ หูฟังก็จะเปิดนะครับ ลักษณะตัวหูฟังก็จะเป็นถือหิ้วอย่างนี้ได้นะครับ หิ้วอย่างนี้ได้ เนี่ย นี่นะครับ การใช้งานคุณสามารถครอบหู นี้ได้นะครับ นี่ เนี่ย นี่นะครับ คุณสามารถปรับเรียกว่าปรับหูฟังได้ยืดได้นะครับเห็นไหม เนี่ย ปรับยืดได้ปรับลงเพื่อให้เข้ากับหูคุณนะครับ เนี่ยปรับ คุณสามารถใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบหู ตรงนี้ได้นะครับเสียบยังไงนะครับเสียบยังไงคุณสามารถเสียบ เนี่ย แล้วก็เสียบต่อมือถือนะครับสามารถเสียบต่อมือถือเสียบต่อบลูทูธพวกนี้เสียบต่อหูฟังต่างๆหูฟังพวกนี้ได้นะครับว่า เสียบยังไงอะไรยังไงนะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับตัวนี้ก็ เสียบแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วฟังเพลงไปด้วยได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูนะครับ หูฟังตัดเสียง Walker นะครับ ตัดเสียง Walker นะครับก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวหูฟัง ก็จะเป็นหูฟังจากสหรัฐอเมริกานะครับ Walker นะครับเป็นหูฟังตัดเสียงปืนนะครับได้23เดซิเบล ลักษณะการใส่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดก็สามารถเปิดจุดนี้ได้นะครับเปิดจุดนี้ได้นะครับแค่หมุนขึ้นนะครับเสียงก็ออก เสียบไมค์ก็เสียบตรงนี้ได้นะครับ ลักษณะของการใช้งานไม่ยากนะครับ ใส่สามารถตัดเสียงได้27 23เดซิเบลนะครับ23เดซิเบล นะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้ พับเก็บง่ายนะครับพับเก็บง่าย โอเค เวลาพับเก็บนะครับเวลาเก็บใส่ กระเป๋านะครับคุณสามารถพับอย่างนี้ได้นะครับพับปุ๊บ สามารถใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยปุ๊บ เก็บ นี่นะครับโอเค การพับเก็บก็ประมาณนี้นะครับ หูฟังตัดเสียง Walker มีไมค์แถมสายไมค์ เสียบ ใส่หูโทรศัพท์ได้ นี่นะครับ ถอดออกมาปุ๊บ เปิด ตรงนี้ใส่แบต ตรงนี้เปิด นะครับเปิดเสียง ตรงนี้มีไมค์นะครับไมค์รับเสียง เปิดปิด ลักษณะหูฟังก็เป็นประมาณนี้ เปิด เสียบปุ๊บ หูฟังตัดเสียง Walker นะครับโอเค ก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้ ฟังตัดเสียง Walker ทับเก็บ พกพาง่ายสะดวกสบาย